สวัสดีเพื่อนๆเหล่าจอมยุทธทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Sword of Justice วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆหาสกิล ulti ของสำนักศรแรมใจนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะเข้าสำนักศรแรมใจกันหมดแล้วเนาะ ใครที่ยังเข้าไม่ได้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะมาตอบ ซึ่งผมก็แปลกใจเหมือนกัน ทำไมบางคนทำได้แล้วทำไมบางคนทำไม่ได้ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้าสำนักศรแรมใจได้แล้ว อาจจะมีบางคนสงสัยนะครับว่าเราจะหาสกิลนั้นสกิลนู้นสกิลนี้มาได้ยังไง วันนี้ผมจะมาบอกวิธีหานะครับสำนักยุทธภพนะครับ เราจะเข้ามาที่สำนักศรแรมใจ
剑中怀情者，以情入世；以情入世者，不忘相思。
ถ้าเราเข้ามาสำนักนี้แล้วตามคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมสอนไปนะครับ เราจะได้วิชากระบี่คะนึงรักเป็นวิชาแรกนะครับ ที่เขาให้เรามา ก็ตามนี้เลย แสวงหาการเติบโตแล้วก็ สกิลที่สองเป็นสกิลคู่นะครับ บุปผาเคียงใจ ต้องมีค่าชื่อเสียงถึงรุ้งแดงเปิดฟ้านะครับ แล้วก็ได้รับด้ายแดงใต้แสงจันทร์ ก็สอนไปแล้วนะครับในคลิปที่เราเข้าสำนักศรแรมใจกัน เมื่อเราผ่านเงื่อนไขแล้วเราก็จะมารับสกิลที่ผู้ถือกระบี่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าแม่นางคนนั้นอยู่ตรงไหนแล้วก็ costume เราจะได้เมื่อเราผ่านเงื่อนไขก็คือมีเพื่อนหกคนได้รับรางวัลชื่อเสียงถึงภูผาน้ำใสสองประกาย เราจะได้รับ costume นะครับ มันก็คือชุดสำนักนั่นแหละ เราก็มารับได้ที่อ่าผู้ถือกระบี่เหมือนเดิมแล้วก็สกิลนะครับ ต่อไปเป็นสกิล meta นะครับ ชื่อว่าสกิลสายใยพันผูก ซึ่งมีเงื่อนไขนิดหน่อยก็คือว่า เราจะต้องไปเรียนเต้นรำให้ถึงเลเวลหกนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงเหยียบเพลงข้ามมหาสมุทร แล้วก็สกิลนี้มันพิเศษก็คือเพื่อนๆทุกคนจะต้องมีค่าสนิทสนมของเพื่อนนะครับ ให้มากกว่า สามร้อย คะแนน ถึงจะสามารถใช้สกิลนี้ได้ ซึ่งสกิลเขาก็บอกว่า ถ้าเราอยู่ในทีมกับเพื่อน ที่มีค่าสนิทสนมมากกว่า สามพัน นะครับ มันจะได้เอฟเฟกต์ต่างๆ ซึ่งเพื่อนๆก็ไปหาอ่านเอาเองนะครับ อันนี้ ผมไม่อ่านให้ฟังเนาะ ก็อยู่ในเกมก็มีแล้ว แล้วก็สกิล ulti นะครับ หมื่นกระบี่บุปผาโปรย ต้องมีค่าความสนิทกับเพื่อนถึงมอบใจให้กัน มอบใจให้กันก็ค่าสนิทสนมประมาณ สองพัน นะครับ แล้วก็ได้รับกระบี่ชื่อเสียงแห่งแม่น้ำตะวันตก ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปหากระบี่ชื่อเสียงแห่งแม่น้ำตะวันตกนะครับ ถ้าเราทำครบเงื่อนไขแล้วเราจะสามารถ ได้รับสกิล ulti ของสำนักศรแรมใจก็คือหมื่นกระบี่บุปผาโปรยนะครับ ซึ่ง กระบี่ชื่อดังแห่งแม่น้ำตะวันตกมันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าตัวเองชื่อเสียงยุทธภพถึงขั้นไหนแล้วเราสามารถมาดูได้ที่ ตัวละครนะครับ แล้วก็กดมาที่ เพิ่มคะแนน
你看，
เขาจะบอกนะครับว่าตอนนี้เราชื่อเสียงอยู่ที่ไหนแล้ว
剑气宜柔不宜刚，
ตอนนี้ผมอยู่เหยียบเพลงข้ามมหาสมุทรนะครับ
可柔剑的很啊。
มันสามารถกดดูได้โดยการกดรับรองชื่อเสียงนะครับว่าเราอยู่
师妹，你可知尾生爆出，至死方休？
ชื่อเสียงที่ไหนก็
或许情比恨更有力量，
นี่คือรุ้งแดงเปิดฟ้านะครับก็
有情之剑亦胜过无情之剑。
สองหมื่นสามพัน คะแนน ผ่านฝันกระบี่ขอบผาความยากที่สองก็น่าจะทำได้กันหมดแล้วแหละเนาะ ภูผาน้ำใสก็ สามหมื่นหกพัน แล้วก็เอาชนะผู้ส่งสารมืดในอูหยางฝั่งนอกก็น่าจะผ่านกันหมดแล้ว
师兄，你看，剑谱上说剑气宜柔不宜刚，可柔剑岂不是无力的很？
เหยียบเพลงข้ามมหาสมุทรก็เพิ่งผ่านนะครับเพราะว่าฝันกระบี่
师妹，你可知尾生爆出，至死方休？
ความยากเลเวลสามเพิ่งมาก็น่าจะผ่านกันหมดแล้ว
或许情比恨更有力量，有情之
แล้วคนที่เพื่อนๆจะมารับสกิลก็คือ
师兄，你看，剑谱上说
ผู้ถือกระบี่นะครับ
剑气宜柔不宜刚，
อยู่นี่ก็
可柔剑
竟是重情重义之人。
岂不是？
ทั้งรับกระบี่รับ costume อยู่กับแม่นางคนนี้หมดนะครับ อัพสายใยผูกพันขั้นสูงก็อยู่กับแม่นางคนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่สามารถอัพได้เพราะว่าเขาจะเปิดให้อัพในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสอง นะครับ เพราะงั้นก็รอไปก่อน
你可知尾生爆出，
ต่อไปเราจะมา
至死方休？
สอนวิธีการหาสกิล ulti นะครับ
或许
ซึ่ง
情比恨更
มันก็หาได้ง่ายดายมากเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่
有情之剑亦胜过无情之剑。
รูปจอมยุทธถือกระบี่ มันจะมีบอกนะครับว่าอ่า กระบี่ชื่อเสียงดังแห่งแม่น้ำตะวันตกมันอยู่แห่งหนใด เขาก็บอกว่าอืม ป้ากงซุนเคยถือกระบี่นี้ร่ายรำที่ชีเหอ
师兄，你看，剑谱上说
ที่เมืองฉางอันกระบี่นี้เป็นหนึ่งในตราสารสำคัญของการเรียนรู้
剑气宜柔不宜刚，可柔剑
ก็
岂不是无力的很？
อ่านเอาเองนะครับผมไม่อ่านก็
师妹，你可知尾声报处
วันนี้เราจะไปหาไอเทมนี้กันนะครับ
知或许
ซึ่ง
情比恨更有力量，
เราจะไปที่
有情之剑亦胜过无情之剑。
ที่เกาะเนรเทศนะครับ เพื่อนๆ เกาะเนรเทศมันอยู่ที่ไหนเอ่ย เกาะเนรเทศ อ่า เกาะเซียนเนรเทศนะครับ อ่า วาร์ปมาเลย รอสักครู่นะครับ ให้เกมวาร์ป เพื่อนๆคงเข้าได้หมดแล้วเนาะ สำนักศรแรมใจมันเป็นสำนักของคนมีคู่ ถ้าคนไม่มีคู่เข้ามาก็จะเหงาๆนิดนึง ก็ต้องทำใจนะครับผม เพราะว่าทุกอย่างมันใช้ มันใช้กับคนมีคู่ทั้งนั้นเลย แล้วก็เพื่อนๆก็วิ่งขึ้นไปเลยนะครับ เราจะไปฆ่าตัวตายกัน
有。
โอเคนะครับ เมื่อเพื่อนๆทุกคนมาที่เกาะเซียนเนรเทศแล้ว เราก็จะมาอยู่ตรงที่ อ๋อ เราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกพิกัดให้ พิกัดก็คือ อ๋อ พิกัดก็คือตรงแท่นนี้แหละครับ ที่มันเขียนว่าดวงตามังกรฟ้า เราจะมาที่นี่กันนะครับ ที่นี่คือที่ที่เราจะทำ quest นะครับ สามารถโดดลงไปได้เลย แต่ว่าผมจะไม่โดดที่นี่นะครับ ผมจะไปโดดที่ อ่า สูงกว่านี้ เพราะว่าโดดต่ำไม่ได้ เราต้องไปที่สูงๆ เออ เราเป็นจอมยุทธเราจะมาจุดสูงข่มนะครับ ในการทำยุทธวิธีมันต้องขึ้นมาจุดที่สูงที่สุดเนาะ เพราะว่ามันจะให้เราได้เปรียบด้านยุทธวิธี อ่า ตรงนี้นะครับ ผมจะมาโดดอยู่ตรงนี้เนาะ น่าจะสูงที่สุดแล้ว มองเห็นได้ชัดเจน อ่า แต่ก่อนที่จะโดดเพื่อนๆต้องไปทำ quest นี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำ quest นี้ มันจะทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า quest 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 อืม quest อยู่ที่ภารกิจบทกวีนะทุกคนก็เข้ามาเลย แล้วก็เพื่อนๆต้องทำ quest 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 เอ่อ เพื่อนๆต้องทำ quest นี้นะครับ อ่า เพื่อนๆต้องทำ quest นี้ให้เสร็จก่อน ชีวิตนี้ขอมีเพียงแค่สองเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำ quest นี้ มันจะทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเนาะ ก็เมื่อไม่มีอะไรมาขวางทางขวางกั้นในการกระโดดหน้าผาของเราแล้ว เราก็โดดไปเลยครับ ดวงตามังกรเอ๋ย ดวงตามังกรฟ้าแล้วมันเป็นดวงตามังกรฟ้าได้ยังไง มันเป็นแค่น้ำวนธรรมดาไม่ใช่หรือไง ก็เราจะฆ่าตัวตายนะครับ เพราะว่ายุทธภพนี้มันโหดร้ายกับเราซะเหลือเกิน เอ้ย ผิด ไอ้บ้า โดดลงผิดจุด เขินเลย ก็ อ่า มันจะมี quest นะครับ แล้วก็เราก็ขึ้นเรือไปเลย แล้วเขาก็จะ warp เราลงมาที่นี่เนาะ ทำไมต้องอะแฮมด้วย
这里是
ที่นี่คือ
漩涡之下，
วังใต้น้ำอย่างนั้นหรือ
啊，
อืม
前面是。
ข้างหน้าคืออะไร เดี๋ยวทำไมมุมกล้องเป็นแบบนี้ โอเค อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือพื้นที่ quest ที่เป็น quest ผจญภัยที่โชคดีมาก อ๋อ แล้วเราก็จะมาเห็นกระบี่สองเล่มนี้
方无人之境，
ดินแดนไร้ผู้คนแห่งนี้กลับมีอาวุธเทพแบบนี้ได้เช่นไรกัน
竟有这等神兵！啊！剑气正如剑貌，
พลังกระบี่เหมือนกับลักษณะกระบี่แข็งแกร่ง
剑胸凝重，气韵非凡。
หนักแน่นและเปี่ยมไปด้วยพลังพิเศษ อ่า แล้วน้ำเดินนายรู้ได้ยังไง
剑气轻灵飘忽，
พลังกระบี่เบาและล่องลอย
隐秘之意却锐不可挡。
แต่มีความเย็นเหยียบ กลับแหลมคมอ่านไม่ทัน
都说神兵认主，
อ่าว่ากันว่าอาวุธเทพเลือกเจ้าของ
如此不凡之气，不知归属何人？
อาวุธวิเศษเช่นนี้จะเป็นของผู้ใดกัน
此地又为何境？
และสถานที่แห่งนี้คืออะไร เพื่อนๆต้องไปทำ quest อ่า ที่ผมบอกก่อนนะครับ เป็น quest ที่อบอุ่นหัวใจทำแล้วมีความสุข มันจะได้ลงมาที่แห่งนี้ได้ แล้วฉันต้องไปที่ไหน อ๋อ ฉันต้องไป อ๋อ เขาให้ตรวจสอบ ฉันต้องไปแห่งหนใด เออ พี่ชาย ตรวจสอบแล้วนะ อืม อ๋อ นั่นไง ไอ้บ้า มีตาหามีแววไหม
醉
เมาขึ้นสวรรค์อย่างนั้นหรือ
登仙，
อ่า หนังจีนกำลังภายในมันต้องกงเหล้านะทุกคน
好酒。
รสชาติดีจริงๆ
何人喧哗？
เสียงใครกันที่ส่งมานะ หนูๆมาทำอะไรที่ใต้น้ำ
哪儿冒出来的小童子？
กุมารตัวน้อยโผล่มาจากไหนกัน
你们是谁？
พวกเจ้าเป็นใครทำไมถึงตกมาอยู่ที่นี่ได้
怎会落到此处？
ไม่น่าไปถามเนาะ คนที่อยู่ใต้น้ำแบบนี้ มันไม่ใช่คนหรอก เออ น้ำเดินจะไปถามทำไม มันน่าจะเป็นผี
区区世人，
คนธรรมดาเล็กๆไม่คู่ควรที่จะรู้ชื่อเสียงของข้า
不配知晓我之名姓。
อืม เอาเรื่องนะเธอ
你年龄不大，口气倒是不小。
เจ้าอายุยังน้อย แต่คำพูดกลับไม่ธรรมดา
你不知我是何人，又怎敢断言我不配？
เจ้าไม่รู้ว่าข้าเป็นใคร แล้วทำไมถึงกล้าตัดสินใจว่าข้าคู่ควรหรือไม่ อืออย่างเอา
聒噪，那就看看你的本事。
น่ารำคาญ งั้นมาดูฝีมือของเจ้ากัน มาเลย เรื่องต่อยเด็กเนี่ย ข้าถนัดนักแล โอ้มาก็เปิดโดมเลยสินะ เปิดโดมแล้วจะเข้าไปยังไงอ่ะ
有趣。
น่าสนใจใช่ไหม แต่กลางโลกอ่ะ
剑意浑厚，洛势磅礴，好强的内力！
เจตนากระบี่หนักแน่น
尚可。
อ๋อ น้องสองคนน่าจะเป็นกระบี่คู่
连海百年，
อ้าวไปไหนละ
我的剑骨秀色升台了。
เฮ้ย เดี๋ยว
请教。
น้องหนูรู้จักพี่น้ำเดินไหม
剑。
ฮะอ้าว อ้าว
倒也不错。
ไปทำไมอ่ะ น้องน่าจะเป็นกระบี่เนาะ กระบี่สองเล่ม
你们年纪虽小，功力剑法却可与江湖群雄争锋，
พวกเจ้าอายุยังน้อยแต่พลังและวิชากระบี่กลับสามารถต่อกรกับยอดฝีมือแห่งยุทธภพได้
不知两位武学从何处习来？
ไม่ทราบว่าพวกเจ้าเรียนวิชาการต่อสู้มาจากที่ไหนกัน
小子无知，妄呼我等为小徒。
เจ้าเด็กหนุ่มไร้เดียงสากล้าหาญเรียกพวกเราว่าเด็กน้อยหรือ
不过百余年来，你确实是此地难得一见的后辈。
อย่างไรก็ตามในรอบร้อยปีที่ผ่านมา เจ้าเป็นคนรุ่นหลัง ที่หายากในสถานที่แห่งนี้
我们的剑法是从主人处学。
วิชากระบี่ของเราเรียนมาจากเจ้านาย
那你们的主人是？
แล้วเจ้านายของพวกเจ้าคือ
仙人之名，岂可轻言？
ชื่อของเซียน
最后一世，
จะกล่าวเบาๆได้อย่างไรกัน
便让你瞧瞧当年主人惊天动地的一剑。
ถ้าดาบสุดท้ายเนี่ย จะให้เจ้าได้เห็นกระบี่ที่สะเทือนฟ้าดินของเจ้านายในปีนั้น
十步杀一人，
สิบเก้าสังหารหนึ่งคนไม่
千里不留行。
事了拂衣去，
ทิ้งร่องรอย แต่ธุระสะบัด
深藏身与名。
我名
เสื้ออา
沧海。
ช้างไฮ
我名豹月。
โอบจัน
万剑。
หมื่นกระบี่กลับสู่ต้นกำเนิด
不好！
อ้าว
剑影人现，剑现人影。
กระบี่ที่ซ่อนคนปรากฏกระบี่ปรากฏซ่อนคนหรือว่าทั้งสองคนนี้คือ
莫非这二人便是？
ก็คือกระบี่ไง เออ เราอย่าแสดงความโง่เขลาออกมานะน้ำเดิน อายเขา
剑荡红尘。
<laughs> กระบี่สกัดโลกีแต่ว่าทำไมฉันถึงมีโลกีเยอะขนาดนี้นะ ออกจากที่นี่ โอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ quest ตบเด็ก เราสามารถ รับ รางวัลได้นะครับ รางวัลนี้เราจะเอาไปแลก ค่า ulti ของสำนักศรแรมใจนะทุกคนก็รับไปเลย แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ทำ ตอนนี้เราก็มี สิ่งที่ต้องการครบแล้วนะครับสำหรับ
剑中怀情者，
การ ได้มาซึ่งสกิล ulti
以情入世；
หมื่นกระบี่บุปผาโปรย
以情入世者，
ก็ ครบเนาะ
不忘相思。
ถ้าความสนิทกับเพื่อนคนหนึ่งถึงมอบใจให้กันน่าจะเป็นน่าจะ สองพัน แต้ม แล้วก็ได้อ่ากระบี่จากการทำ quest เมื่อกี้ แล้วก็ ต่อไปเราจะไปแลกหมื่นกระบี่ดอกไม้ร่วงนะครับ ไปเลย กดที่ผู้ถือกระบี่แล้ว เขาจะพาเรากลับสำนักดอกท้อ ตอนนี้เกมก็เปิดมาประมาณ น่าจะสองอาทิตย์แล้วเนาะก็เป็นยังไงบ้างครับ การเล่นเกมเกมนี้ สนุกไหม ก็น่าจะสนุกเนาะคนก็ยังเล่นกันอยู่ สนทนาครับ แล้วก็ เลือกเรียนรู้เคล็ดกระบี่ดอกไม้ร่วงก็กดไป โอเค เอาไปซะ ท่านอาจารย์ อ่าเราสามารถออกจากสำนักได้นะครับ โดยที่มาคุยกับผู้ถือกระบี่เนาะ ถ้าสมมุติว่าเราได้อ่าวิชาครบทุกอย่างแล้วก็สามารถ ออกจากสำนักได้เลยนะครับ ไปเข้าสำนักอื่นต่อ อ่ามันน่าจะกลับมาเข้าสำนักได้เรื่อยๆ เพราะว่า มันยังต้องแลกสกิลอยู่นะทุกคน เนี่ย มันต้องอัปเกรดสกิลสายใยพันผูกนะครับ ซึ่งจะเปิดในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสอง อีกนานเลย ถ้าใครอยากจะแช่อยู่สำนักนี้ก็แช่อยู่ได้นะครับ แต่ว่า เราไม่ควรแช่เนาะ เราควรจะไปเข้าสำนักอื่นๆ เพราะว่า จะไปเรียนรู้วิชาของสำนักอื่นๆกันก็ คลิปนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้เนาะก็พามาแล้ว สำนักศรแรมใจเป็นสำนักของคนมีคู่นะครับ คนที่ไม่มีคู่เข้ามาก็จะ เขินๆหน่อยเพราะว่าเขามาเป็นคู่เนาะก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอ๋อ อ่า ฝากกิวด้วยนะครับผมกิวยสตนยิ้มสู้ต่อนะ ยิ้มสู้ตลอดนะ แล้วแต่ ท่านท่านจะแปลก็ รับสมัครสมาชิกนะครับเซิร์ฟทีดีเนาะ อ่าถ้าเป็นสาวๆ สวยๆ ขาวสวยหมวยเอ็กและเซ็กซี่ หัวคิวบอกว่าจะรับทันทีนะครับ ยังไงก็ ขอให้ทุกคนเล่นเกมนี้อย่างมีความสุข แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ เมื่อเราแลก skill มาแล้วเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูที่กระเป๋าได้นะครับ เพื่อเรียน skill เนาะก็อ่านี่ นี่ครับเป็น skill ulti เขาใช้เป็นภาษาจีนแต่ว่า ภาษาไทยเขาเรียกว่าหมื่นกระบี่ดอกไม้โปรยก็กด ใช้นะครับ แต่ว่าผมมีแล้วมันใช้ไม่ได้ ต้องมาอัปเกรดนะครับเพื่อนๆมันต้องมาเลื่อนขั้นเพราะว่า ผมไปสุ่มกาชามาแล้วแบบว่า อยากอยากได้เร็วเนาะก็เลยไปสุ่มกาชามาก่อน เพื่อนๆสามารถเอา วิชามาอัปเกรดได้มันอัปเกรดได้ถึงขั้นหกนะครับ อันนี้มันก็จะเพิ่ม damage ขึ้นมานิดนึง ต่อไปเขาก็จะเพิ่มแบบเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ลอยกลางอากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage หมื่นกระบี่ปราบมาร สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสุดท้ายก็เมื่อโจมตีเข้าเป้าด้วยการโจมตีปกติ สะสมรัศมีกระบี่หนึ่งขั้นครบ แปด ชั้น สามารถใช้หมื่นกระบี่ปราบมารได้อีกครั้ง เอฟเฟกต์นี้มีผลเพียงครั้งเดียวก็ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับกับ การเป็นจอมยุทธ โอเคนะครับทุกคนในเมื่อเราได้
世上莫不随唯有有情之人，
skill ของศรแรมใจครบทุก skill แล้ว
才有生死不渝之志。
เราก็ควรจะมาออกจากสำนักนี้กันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสำนักของคนมีคู่เนาะ คนโสดอยู่ไปก็อายเขา อ่าซึ่งผมก็ได้แบบ skill มาครบทุกอย่างแล้ว ก็จะทำการจากลากันไปสักที
剑中怀情者，以情入世；
สำนักของคนมีคู่
以情入世者，
ตอนนี้ได้มาหมดทุกอย่างแล้วก็
不忘相思。
ขอลาเลยแล้วกันเราจะไปเข้าสำนักอื่นนะครับ เล็งๆไว้ก็น่าจะเป็น
以两仪之至道，
บูตึงแล้วกันเนาะเพราะว่า
平天下于
คงจะไปเข้าสำนักเอ่อ ไร้กิเลสไม่ได้เพราะว่าน้ำเดินยังมีกิเลสอยู่เต็มอกนะครับมันไปเข้าไม่ได้เรามาเข้าบูตึง
以两仪之至道，
แต่ก็ไม่รู้ว่า
平天下于狂澜。
บูตึงเขามีกฎห้าม ห้ามแตะต้องผู้หญิงไหม ถ้ามีกฎแบบว่าห้ามแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงเนี่ยลำบากเลยก็ ต้องเรียนการแสดงสินะโอเค มาทำการออกจาก สำนักของคนมีคู่กันนะครับคนโสดอย่างเรามันอยู่มันอยู่แล้วลำบากใจอ่ะเออ ก็สนทนานะครับ แล้วก็เลือก ออกจากสำนัก ก็เลือกเรียนสำเร็จออกจากสำนัก แล้วก็เขาจะคุยกับเรานิดๆหน่อยๆ แล้วก็ ฉันจะคิดถึงคุณ ฉันคิดถึงอาจารย์ทุกคนที่เป็นผู้หญิง โอเค คุณได้ออกจากสำนักศรแรมใจแล้ว บ๊ายบาย สำนักของคนมีคู่ทั้งหลายไปละ
小。